ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปเมลเบิร์นทุกคน มันเป็นวันหยุดนะครับทุกคน ผมก็เลยจะเข้าเมลเบิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนๆนิดนึง เดี๋ยวกำลังจะนัดเพื่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ผมสายแล้ว ไม่ทันทุกคน tram ไปแล้วนะครับ อันนี้สวยมากครับทุกคน แต่ว่าเนี่ยครัวอะไรมันจะออกมาตรงนี้ นี่ครับผมโดนัท ก็โอเคอยู่ แต่เหมือนเขาทำรีบๆ แป้งสูงอะ สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียทุกคนนะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็ทำงานที่นี่ได้ประมาณสอง week แล้วนะครับทุกคนเพิ่งได้มาอัปเดตนะผมซึ่งข้างหลังนี้เห็นไหมผมได้ย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้แล้วนะครับทุกคนก็หลังเล็กๆประมาณนี้นะครับอ่าห้องนี้จะเป็นหนึ่งห้องครัวนะครับผมแล้วก็เออไม่ใช่สิหนึ่งห้องนอนนะครับผมก็คือมีสี่เตียงนะครับทุกคนก็เป็นบ้านฟาร์มที่ผมอยู่นะครับผม แล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวครับทุกคนซึ่งสะดวกมากเมื่อเทียบกับบ้านใหญ่นะครับทุกคนก็คือคนเยอะนะครับไม่ได้แนะนำให้ทุกคนมาที่ฟาร์มนะถ้าใครจะมาทำที่นี่นะครับค่อยทักผมมาแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็หาบ้านหารถเองนะผมเรื่องงานเดี๋ยวผมก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับผมถ้าใครที่อยากจะมาเก็บงานฟาร์มที่ที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปเมลเบิร์นทุกคนมันเป็นวันหยุดนะครับทุกคนผมก็เลยจะเข้าเมลเบิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนๆนิดนึงเดี๋ยวไปหาคอนเทนต์มาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนตอนนี้คือผมรอรอคนมารับทุกคนดูลูกแพรอันนี้เป็นแพรเป็น Red Angel ทุกคนสีแดงสดแบบนี้เลยโหลูกโตมากทุกคนลูกโตมากนะผมสวยมากนะครับนายเป็นเจ้าของหรือเปล่าเมื่อกี้เขาจอดรอเอ๊ะมีผมขโมยผลไม้หรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว <laughs> แม่มารับแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับผม เพราะว่าอยู่นี่ต้องมีรถขับไปที่รถไฟนะครับผมถึงจะไปได้ทุกคนเพราะว่ามีแท็กซี่อะไรก็แพงยี่สิบกว่าดอลนะครับเดี๋ยวนั่งข้างหลังก็ได้ครับ ตอนนี้ถึง Southern Cross Station ที่เมลเบิร์นแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเข้าที่พักก่อนนะผมแล้วก็น่าจะไปหาอะไรกินนะครับทุกคนก็วันนี้วันเสาร์นะครับทุกคนพรุ่งนี้วันอาทิตย์แล้วก็วันถัดไปเป็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะไปที่ไหนบ้างครับผม
Two hours later.
สวัสดีครับตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวกำลังจะไปไปไหนไปไปดู นะผมตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงนะครับทุกคนเดี๋ยวกำลังจะนัดเพื่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมสายแล้วนะครับคือนัดกันจะไปอ่าที่ Sunday Market นะครับผมไปเดินเล่นนะครับผมแล้วก็หาอะไรทานทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับว่าวันนี้ผมจะไปทานอะไรเนาะอืมวันนี้ก็เป็น vlog ชิลๆนะครับผม ไม่ทันทุกคน tram ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งรอ tram ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปที่ Flinders Street นะผมก็คือจะเป็นฝั่งตรงนู้นครับตอนนี้ผมอยู่ที่แถว State Library นะผมก็คือเป็นห้องสมุดที่เมลเบิร์นนะ tram มาแล้ว มาแล้วครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ Flinders Street นะครับทุกคนเดี๋ยวรอไปเจอเพื่อนนะครับทุกคนสถานีนี้ที่เห็นเมื่อกี้คือสวยมากครับทุกคนโอ้อันนี้เป็น Flinders Station นะครับผม ก็สถานีคือสวยมาก ตอนนี้คือรอ tram อยู่นะครับทุกคนก็คือ tram ยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวรอไปเจอกันที่ร้านเลยกันเดี๋ยวตอนนี้คิดว่าน่าจะไปทานข้าวก่อนนะครับผม
One hour later.
ตอนนี้อยู่ระหว่างทางนะครับผมตอนนี้ประมาณเก้านาฬิกานะผมยังไม่ได้ทานข้าวนะคนเพื่อนพามาทานข้าวนะที่ไหนไม่รู้แต่ร้านนี้น่าสวยมากเลยอยาก เฮ้ยอยากไปร้านนี้จังเลย ตอนนี้ก็คือตลาดก็ยังไม่ถึงนะครับผมขอไปทานข้าวก่อนตอนนี้อุ้ย อันนี้คืออยู่นอกเมืองของเมลเบิร์นนะครับทุกคน อันนี้กับสหายนะผมแก๊ง Work and Holiday Thailand นะครับทุกคนเดี๋ยวผมอาจจะมีสัมภาษณ์นะผมคลิปคนไทยที่มาทำงานฟาร์มหรือว่ามาอยู่ที่ออสเตรเลียนะผมก็เพราะว่าปกติก็คือทำคลิปเองนะผมไม่ได้มีแบบคนเข้ามาอยู่ในเฟรมมากเท่าไหร่นะทุกคนเออเดี๋ยวอาจจะมีแบบไปสัมภาษณ์คนไทยวีซ่านักเรียนวีซ่า Work and Holiday ด้วยนะครับผมรอติดตามนะครับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการทำงานฟาร์มการทำงานที่ออสเตรเลียบ้างนะทุกคนก็มีบ้างประปรายเนาะเออไปเจอกันที่ร้านนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงร้านนะครับผม ผมอยากกินโดนัททำไงดีแต่คนเยอะอยากกินโดนัทครับทุกคนแต่คนเยอะมาก ยูจะกินไหม คนเยอะครับผมคนเยอะครับ เดี๋ยวค่อยมากินทีหลัง วันนี้สวยมาก
So good to see you. Look what I've got.
อันนี้สวยมากครับทุกคนแต่ว่าเนี่ยกลัวอะไรมันจะออกมาตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่สวยด้วยเพราะว่าอะไรเห็นไหมอันนี้มันจะออกมาอะไรเงี้ย
ไม่ก็เขาตั้งใจให้ไอเนี่ยออกมาอย่างเงี้ย
สรุปยังไม่ได้นะครับ เมื่อกี้กางเกงสวยนะครับแต่ว่ามันขาดแบบเกือบถึงเป้านะครับผมแต่สวยเดี๋ยวค่อยดูร้านอื่นนะครับผม อันนี้เป็นบูธครับทุกคนสวยมาก อันนี้ก็สวย อืม ร้านนี้พี่คนไหนพี่ขายมานานหรือยังครับ
อ๋อ ตรงเนี้ยเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปี
ที่อยู่ที่นี่เจ็ดปี
สามสิบสองปี
โอ้
อยู่มาสามสิบสองแล้ว
เราเพิ่งมา ปีเดียวเองเจอพี่คนไทยครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยครับ มีงบประมาณ สิบห้า ดอลนะครับทุกคน เดี๋ยวดูนะครับว่า สิบห้า ดอลของผมจะได้อะไรนะครับผม
Out into the great wide open. Look out, world.
ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้วครับผมว่าจะซื้ออะไร ตอนนี้ก็คือเป็น Donut with Jam จะออกกล้องไหม บีมบีมนะครับ จากคนเชียงใหม่นะครับ
จมูกมือแห้งนะ
อืม อืมเขาไม่เห็นหรอก นี่ครับผมร้านนี้
กูเห็นแต่ว่าจมูกมือแห้ง
ร้านนี้เห็น
โดนัทยังมีรู
แล้วเมื่อไหร่อยู่
เมื่อไหร่มึงจะชาร์จแบต
อ๋อโอเคเฮ้ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอครับผมว่าโดนัทจะอร่อยหรือเปล่านะครับ
แบตมึงจะหมดแล้วเนี่ย
คือไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับผมก็เลยซื้อโดนัทด้วยแหละ
Alive and well, and I'm breathing. I'm on the move.
นี่ครับผมโดนัท น้ำตาลรู้สึกจะเยอะนะครับทุกคน อืม
ถ้าอย่างนี้ปลา
อุ่นร้อน
ปลาท่องโกกูขายได้
ก็โอเคอยู่นะแต่เหมือนเขาทำรีบๆ แป้งสุกไหม
ถูกถูก
เนาะ
ปลาปลาท่องโกกูขายได้
เป็นไง
มันเหมือน
เหมือนปลาท่องโกเออ แล้วก็มีแยม
แล้วปลาท่องโกขายได้
ก็โอเคครับ ไม่แย่ กินอุ่นร้อนแบบ กำลังพอดีครับ
ซื้อกลับบ้านไม่น่าไม่น่าอร่อยละ
โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อครับผมสามดาวเต็มเท่าไหร่ร้อย ไม่ใช่ เต็ม เต็มห้าก็โอเคครับ แต่ของผมเหมือนแป้งไม่สุกไงไม่รู้ตรงกลางมันจะแบบแฉะๆ
Look out, world, here I come. Hoist up my sails and ride the wind. Look out, world, here I come. Hoist up my sails and ride the wind.